หน้าร้อนวันนั้นแดดแผดเผาจนพื้นปูนหน้าบ้านร้อนระอุ เสียงรองเท้าแตะของพ่อแม่ฉันดังแผ่วเบาเมื่อเดินเข้ามาหน้าประตูบ้าน ฉันกำลังจะลุกไปต้อนรับแต่แม่สามีกลับรีบเดินไปก่อน เธอเปิดประตูเพียงแง้มเล็กน้อย แววตาเย็นชาสะท้อนแสงแดดแสบตา เสียงเธอแข็งกระด้าง ไม่ต้องมาอีก บ้านนี้ไม่ต้อนรับ ฉันได้ยินเสียงแม่ตัวเองสะอื้น เสียงพ่อพยายามอธิบายแต่ถูกตัดบททันที เสียงประตูเหล็กกระแทกปิดก้องสะท้อนในอกฉันเหมือนค้อนฟาด ฉันยืนตัวแข็งกลิ่นฝุ่นร้อนๆลอยคละคลุ้งในลมหายใจ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา แต่ริมฝีปากฉันกลับเงียบไม่กล้าเอ่ยคำใด คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ เสียงร้องสะอื้นของแม่ยังดังในหู แสงไฟถนนลอดผ่านผ้าม่านสีซีดราวกับจ้องจับผิด ฉันนอนหงายมองเพดานที่มีรอยน้ำซึมเป็นดวงกลม กลิ่นอับของบ้านผสมกับกลิ่นยาฆ่าแมลงที่แม่สามีใช้ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนกดทับฉันให้หายใจไม่ออก หลายวันต่อมาฉันแอบเดินไปสำนักงานที่ดิน เอกสารการโอนที่ซ่อนมานานถูกนำออกมา มือฉันสั่นเมื่อเซ็นชื่อแต่ดวงตากลับมั่นคง ลมแรงพัดกระดาษปลิวไปบนโต๊ะ เสียงแอร์เก่าๆดังครืดคราดเหมือนเตือนใจ แต่ฉันกลับรู้สึกอิสระในอก เมื่อกลับมาบ้านฉันยิ้มเงียบๆ ไม่มีใครรู้ว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่ของแม่สามีอีกต่อไป ความลับที่ซ่อนอยู่ในแฟ้มเล็กๆทำให้ฉันใจเต้นแรงกว่าที่เคย และแล้ววันหนึ่งเมื่อเธอรู้ความจริง เสียงกรีดร้องของแม่สามีดังก้องไปทั่วบ้าน ใบหน้าที่เคยแข็งกร้าวกลับซีดเผือดจนฉันแทบจำไม่ได้